วันนี้เราจะมาทำกระถางใส่บอนสีกัน นี้จะเป็นปูนดูราวันก่อฉาบเทศ ยี่ห้อนี้ฉาบดีมาก ก่อสุดยอด อันนี้จะเป็นท่อใยหินที่เราได้มาจากโครงการ ท่อใยหินนะที่เขาใส่ทำท่อน้ำทิ้งแล้วนี้เศษที่เหลือ เดี๋ยวเราจะเอาปูนมาใส่ในนี้ทำเป็นกระถาง ใส่บอนสี อันนี้ขอมาจากโครงการพอดีว่าเราเป็นลูกผู้รับเหมาอะ ลูกจ้าง <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะใช้กระดาษรองก่อน แล้วก็นำท่อใยหินมาวาง วางให้พื้นมันเรียบ ก็เอาปูนที่ได้ ให้ปูนทิ้งไว้นานปูนแข็งแล้วอะ ถ้ามันแข็งเราก็ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่ง โอ้เลอะเลอะ คนเบาๆนะ ระวังกระเด็นเข้าตา เสร็จแล้วเราก็ ใส่ลงไป ปูนยี่ห้อนี้ดีมาก เหนียวหนึบ ต้องดูราวัน นี่เททิ้งไว้ ทิ้งไว้จนแห้งเลยนะ แต่ว่าอย่าลืมเจาะรูด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนกระถางเอาต้นไม้ใส่ เวลารดน้ำหรือว่าเวลาฝนตกใส่มันจะได้มีที่ระบายน้ำ ไม่งั้นต้นไม้ของเราก็จะสีแดง เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักแป๊บนึงเพราะว่า ปูนอันนี้มันใส่น้ำมาแล้วมันเหลว ต้องหาอะไรเจาะให้มันเป็นรู โอ้ สาขอไว้ซะเยอะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอให้ปูนแห้ง นี่ไม้ที่เราเจาะรูไว้เพื่อเวลาเราใส่ต้นไม้ไปแล้วรดน้ำ น้ำก็จะได้ไหลที่เราทำรูไว้ จากที่เราทำมาผ่านมา3วันในที่สุดเราก็ได้กระถางใส่บอนสีเรียบร้อย ใช้งานได้จริงนะทุกคน สวยสุดยอด 3 วัน